แล้วอีกอย่างอ่ะ แม่ไม่อยากให้ดาไปกับเด็กผู้ชายคนนั้นอีกแล้วนะ เดี๋ยวคนอื่นอ่ะจะมองดาไม่ดีเอานะลูก
ไม่กินมันละข้าวอ่ะ
อ้าวยายดา วันนี้แกไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อหนูจะออกไปข้างนอกค่ะแม่
ไม่มีเรียนออนไลน์หรอ
มีค่ะแม่ไว้เข้าเรียนนะคะงั้นหนูไปก่อนนะคะแม่
นี่ไปกับใครเลยเนี่ย โอ้ยไม่ไหวเลยเด็กสมัยนี้
พี่วันนี้สนุกมากเลยอ่ะพรุ่งนี้มารับหนูอีกนะ
ได้ได้พรุ่งนี้8 โมงนะน้องแต่งตัวสวยล่ะ
จ้า บ๊ายบาย
ยายดา นี่มาจับมือจับแขนกับผู้ชายหน้าบ้านได้ไงเนี่ยไม่อายชาวบ้านเขาบ้างเหรอ
ก็แฟนหนูเองอะแม่จะอายทำไม
แม่อยากให้ดาตั้งใจเรียนก่อนนะลูก
แค่มีแฟนเองแม่นี่มันสมัยไหนกันแล้ว
ยายดา แม่ยังพูดไม่จบเลย ยายดา ดากินข้าวเยอะๆนะลูกมีแต่กับข้าวที่หนูชอบทั้งนั้นเลยจ้ะ
ค่ะแม่
เออ ดาแม่อยากให้ดาตั้งใจเรียนก่อนนะลูก เพื่ออนาคตน่ะ ลูกจะไม่ลำบากและมีงานทำที่ดีไงลูก
ค่ะ
แล้วอีกอย่างอ่ะ แม่ไม่อยากให้ดาไปกับเด็กผู้ชายคนนั้นอีกแล้วนะ เดี๋ยวคนอื่นอ่ะจะมองดาไม่ดีเอานะลูก
ไม่กินมันละข้าวอ่ะ
เอ้ายายดา
อะไรอยู่แม่
นี่จะออกไปไหนแล้วเนี่ย
หนูจะออกไปข้างนอก
นี่จะออกไปกับเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วเหรอแม่ไม่ให้ไปนะดาวันนี้ดาต้องอยู่บ้าน
แม่ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
ดา ยายดา ดา ทำไมหนูเพิ่งกลับมาล่ะลูก แม่เป็นห่วงหนูแทบแย่เลยนะ
แม่ไม่ต้องมาเป็นห่วงหนูหรอก หนูโตแล้ว ดูแลตัวเองได้น่ะ
ดา รอแม่ก่อนสิลูก ดา แม่ขอคุยด้วยหน่อยสิ ดา แม่ขอคุยด้วยหน่อย ดา
ฮัลโหลพี่ พี่อยู่ห้องไหม หนูมีเรื่องจะคุยด้วย
พี่อยู่ห้องนี่แหละ วันนี้พี่ไม่ได้ไปไหนหรอก
งั้นนะหนูเข้าไปหานะ
อ้าวดา มีอะไรจะคุยกับพี่เหรอ
พี่ หนูท้อง
หนูท้องกับใครเนี่ย ใช่ลูกพี่หรือเปล่า
ทำไมพูดแบบเนี้ย
ดาก็รู้ว่าพี่ยังเรียนอยู่ พี่ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใครหรอก งั้นดากลับไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่โทรหา
ดา ทำไมหนูดูซึมๆไปลูก หนูไม่สบายหรือเปล่า
แม่คะ หนูท้องค่ะแม่
เอ้า แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นเขารู้หรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่รับผิดชอบค่ะ
พาแม่ไป แม่จะไปคุยกับเขา
อย่าเลยนะคะแม่ เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม ผิดที่หนูเองเลยค่ะแม่
เห็นหรือยังอะลูก สิ่งที่แม่พูดน่ะ อาจจะน่าเบื่อ น่ารำคาญ แต่คนที่รักและหวังดีที่สุดกับลูกอะ ก็คือพ่อแม่นะ
ค่ะแม่ หนูขอโทษนะคะ ที่ไม่ฟังแม่ตั้งแต่แรก
แม่หวังว่าดาจะจำบทเรียนนี้ไว้ เพื่อเตือนสติตัวเองและไม่กลับไปทำมันอีก
ค่ะแม่ นี่คือบทเรียนราคาแพงของหนู ที่หนูทำพลาดไป หนูจะจำเอาไว้ค่ะ
จ้า หนูอย่ากังวลไปเลยนะลูกเรื่องหลานน่ะ เดี๋ยวแม่จะช่วยดาเลี้ยงเองนะ
ขอบคุณนะคะแม่ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ
กอดหน่อยเด้อ